วันนี้นะคะเราจะมา How to แต่งหน้าให้ลุคแทนๆแบบสายฝอนะคะ เหมาะสำหรับสาวไทยนะคะที่มีผิวเข้มนะคะ โดยเฉพาะสาวใต้นะจ๊ะ มาดูกันเลยนะคะว่าแต่งยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ นี่ วันนี้ใส่ฝอเต็มที่ไปใส่คอนแทคเลนส์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติไม่ค่อยใส่หรอกคอนแทคเลนส์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่สบายตา แต่เพื่อทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะแต่งลุคไหน นี่วันนี้ลุคที่จะแต่งนะคะ จริงๆแล้วตาต้องสีจืดกว่านี้นะเนี่ย อันนี้ยังสีถือว่าสีเข้มไป ทีแรกนึกว่ามันจะเป็นเทากว่านี้นี่ดูสิ ไม่เทาเท่าไหร่เนาะ มาดูนะคะว่าจะผ่านไม่ผ่านในนี้เขาแทนมากเลยนะ แทนสุดพลังนี่ไปซื้อ อืม บีบี สีเข้มเลยนะ Water บี บี สีแบบเบอร์ศูนย์หก Light Brown เลยเดี๋ยวเขาให้ดูนะ สีอย่างนี้เลยอะ่ะ เดี๋ยวต้องทาตรงนี้ด้วยเพราะว่า เดี๋ยวตัวไม่แทน มาอยู่นี่น่าจะแทนกว่าตัวนะเนี่ย ทากันบำรุงกันแดดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราทา นี่ โอ้โห มาดูกัน นี่สำหรับผิวสีแทนมา วันนี้แบบสายฝอเต็มที่เลยนะคะ นี่ รองพื้นที่ที่ใช้วันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องทาหูด้วย เพราะว่าดูหูจะขาวไป บอกวันนี้นะสาวใต้นะ มาดูนะน่าจะชอบนะ เพราะว่าจะเป็นยุลุคของสาวผิวเข้มนะคะ อันนี้นี่ลงแค่คอพอเดี๋ยวตัวเดี๋ยวนี้ไปลงตอนหลังเอง มันคงต้องลงทั้งหมดนี่แล้วเพราะใส่เสื้อ เปิดไหล่ขนาดนี้ รองพื้นที่ใช้นะคะ เป็นสีนี้นะเบอร์ศูนย์หก ไปซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อย่างที่บอกทุกครั้งนะแต่งหน้านะคะ ตรงนี้เราเน้นให้สว่างหน่อยเพื่อ ความมีมิตินะ เพราะว่าไม่ใช่เราแบบลงคล้ำไปทั้งหน้าเลย มันก็จะทำให้ หน้าดำ เหมือนโดนของนะคะ แทบๆไปเรื่องใต้ตาดำนะคะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์ที่สีสว่างหน่อย ตอนนี้ไม่มีปัญหาก็ใช้อะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นสาวได้มีผิวคล้ำนะคะว่า เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าทำไมไม่จำเป็นต้องมาใช้รองพื้นให้สี ขาวกว่าหน้าตัวเองแล้วให้หน้าตัวเองมันดูลอยให้มันดูเขียวนะ ใช้รองพื้นสีเดียวกับ หน้าตัวเองได้เลย เนี่ยแล้วพอลงรองพื้นสีเดียวกับหน้าตัวเองแล้วเรา อะไรนะ เขาเรียกว่า ไม่ใช่ shading ถ้า shading มันข้างเหมือนกับลงตรงนี้ให้สว่าง มันก็จะไม่เห็นแล้วว่าหน้าเราคล้ำทั้งที่เนี่ยใช้รองพื้นสีเข้มมาก หน้าก็ยังดูไม่ดำ ธรรมดานินจะใช้ ตัวอีกตัวนึงที่ขาวมาก แต่วันนี้เนื่องจากตรงนี้มันเป็นสีน้ำตาลแล้วนินใช้แค่สีนี้พอ T-zone ใช่ไหมเรียก T-zone มาหนึ่ง T อันนี้ T-zone แต่เราก็เน้นใต้ตาให้ขาวหน่อย เพื่อให้หน้าดูสว่างนะคะ ได้ละจบ มา ตบด้วยแป้งหน่อยหน่อยเดียวพอเพราะว่านินอยากให้มันมีความคล้ำไว้ ตบตรงนี้หน่อยนะคะ เอาแป้งสีตัวเองเลยนะอย่างที่บอกว่าสีแป้งกับสีรองพื้นนะการเลือกสีแป้งสีรองพื้น สีแป้งอาจจะสว่างกว่าสีรองพื้นสักเบอร์หนึ่งนะคะ สีรองพื้นต้องเป็นสีเดียวกับสีตัวเราแต่สีแป้งต้องเป็นสีสว่างกว่าตัวเราหนึ่งเบอร์ เพื่อให้ ไม่ได้แบบ มันมันกลืนเกินไปกับสี รองพื้นนะคะ อ๋อนี่แก อันนี้ทาเพื่อเขาเรียกว่า set up แป้งเฉยๆนี่สำหรับสาวผิวคล้ำนะคะ ที่ชอบแต่งหน้าจำไปใช้ได้นี่ใช้สีส้มนี้นะ เรียกว่าอะไร Fever เดี๋ยวนี้อาจจะเพิ่มมิติในการให้ตาเหมือนสายฝอ มากขึ้นโดยการติดตาสองชั้นนะคะ โอเค ได้ละขอบด้านบน หนึ่งก็จะใช้สีที่ อ่อนกว่า ในการเก็บขอบตาล่างเขาเรียกว่าอะไรชั้นตาล่างไม่ใช่ขอบตาล่างชั้นตาล่างนะคะ ใช้สี influential มา นี่บอกนะคะใครที่ยังกรีดอายไลเนอร์ไม่ชำนาญไปหาซื้ออายไลเนอร์ที่ เป็นแปรงลักษณะนี้นะคะ หัวเล็กๆเนี่ย แล้วมันจะทำให้กรีดง่ายกว่าหัวเป็นอะไรนะพู่กันอะพู่กันดินสอ โอเค อ่ะจบได้ละ ใช่ไหมลูกนี้เขาไม่กรีดตาข้างหน้าเลยเพราะนั้นเราจะกรีดมาแค่ตรงนี้พอเราจะไม่กรีดอะไรเนี่ยถึงตรงนี้เพราะว่าเขาแค่ให้มันคมแค่ตรงนี้ โอเคได้ละ นี่นะสายฝอเขาจะกรีดอายไลเนอร์แบบชัดมาก เดี๋ยวจะติดตาสองชั้นหน่อยเพื่อเพิ่มความ ชัดไม่เหมือนสายฝอทีเนี้ยตัวนี้นะธรรมดานินใช้กาวตาสองชั้นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นที่ดีมากใช้น้ำแตะแล้วมันติดได้เลยแต่เนื่องจากนินไม่ได้เอามานินเอารุ่นเอานินก็เลยไปซื้อมา เอ่อทีนี้พอไปซื้อมาตัวนี้มันติดน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่วิธีการแก้ปัญหานะคะสำหรับสาวๆที่ ไปซื้อ กาวตาสองชั้นมาแล้วปรากฏว่า มันติดไม่อยู่เดี๋ยวนินจะบอกให้ว่าต้องทำยังไง สำหรับสาวที่ไปซื้อกาวตาสองชั้นมาแล้วปรากฏรุ่นฉีดน้ำมันมาพร้อมกับน้ำนะสเปรย์น้ำไปพอแปะแล้วมันยังเด้งออกแปะแล้วมันยังเด้งออกนะวิธีการไม่ให้เสียของนะคะว่ายังไงก็ยังใช้ได้อยู่แล้วแถม เออขอทาลิปมันหน่อย แล้วแถม อ่าแน่นแน่นทั้งวันไม่เด้งหลุดออกมาแม้ว่า เหงื่อจะออกนะคะก็คือ กาวกาวที่เราใช้ติดขนตาเนี่ยแหละค่ะ มาทาทับ รับรองได้สูตรนี้ แม้ว่าน่าจะมันขนาดไหนนะคะก็ไม่มีหลุด แต่ถ้าเป็นรุ่นดีๆที่นินใช้นะ ให้เหงื่อออกไงก็ไม่หลุดต้องล้างด้วย eye remover อย่างเดียวแต่ว่านินไม่ได้เอามา แล้วถ้าเกิดว่า เราไปซื้อมาแล้วไอ้ชั้นตาเนี่ยธรรมดานินอะไอ้ของที่บ้านอะเขาจะมีความใหญ่กว่านี้แล้วเราต้องทำยังไงเดี๋ยวนินจะบอกให้แล้วนินจะต้องเอา อีกอันหนึ่งเพื่อให้มันชัดกว่านี้ ปิดซ้อนไปเลย ได้แล้วนะคะที่นินจะปิดซ้อนแต่นินมันจะไม่ปิดข้างหน้าแล้วเพราะว่านินแค่ต้องการให้ข้างหลังมีความชัดขึ้นข้างหน้านินพอละ นะคะนินแต่อยากให้ ชั้นตาชัดขึ้นเพราะว่าอันที่เราซื้อมาเนี่ยขนาดไซส์ M มันยังเล็กไปธรรมดาไซส์ M ถ้าเป็นยี่ห้อบางยี่ห้อมันจะใหญ่กว่านี้ ชั้นตาชัดขึ้นเลยแต่ว่าเหมือนข้างหน้ายังไม่ค่อยติดอันนี้จะติดข้างหน้าหน่อยหนึ่งเพื่อ นี่นะการแก้ถ้าข้างหน้ายังเด้งออกมาปาดกาวให้ได้มากที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปกลัวมันจะเสียนะคะเอา ก็เยอะขึ้นมา โอ้ติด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  ป้ายไปเลยที่ตา แล้วก็แตะเลย เห็นไหม ได้ละ แน่นแน่นอนอยู่ อืม นี่สำหรับใครที่ ขอบคุณค่ะใครที่ซื้อ กาวตาสองชั้นมาแล้วติดไม่ได้ ไม่แน่นไม่มีความแน่นใช้กาวที่ติดขนตานะคะ ใช้ได้เลย แต่เพียงแต่ว่าไอ้กาวที่ทาขนตาก็ใช้รุ่นสีขาวนะคะไม่ใช่แบบใช้รุ่นสีดำนะใช้รุ่นสีขาวนะคะ แล้วมันจะทำให้เนียน ไหวเยอะไป ข้างนี้ของนินจะเป็นข้างที่แบบ ยากหน่อย ได้เรียบร้อย เสร็จไปแล้วเราก็สร้างชั้นตาสายฝอมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยมาเอาสีนี้เก็บหน่อย ได้ละ เดี๋ยวก็มาเก็บอายไลเนอร์อีกรอบหนึ่ง นินก็จะใช้สีเดียวกันนะคะในการ เขียนใต้ตา ธรรมดาเขาจะใช้ลุคอื่นนะนินจะใช้สีเดียวกันทาปลายแต่อันนี้ลุคนี้เขาใช้สีเดียวกันทา แล้วปลายตาเขาจะใช้สีดำนะคะ นี่ก็จะใช้สีดำ สีดินสอ อุ้ยผิดแปรง เอาไม่เป็นไรจิ้มไปแล้ว ใครที่ไม่มี ที่ทาตาดำทำไง นินเอาที่เขียนคิ้วนะคะที่เขียนคิ้วสีดำ เพราะนั้นมันสามารถ adapt apply ได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อทุกชนิดก็ได้ ได้แล้วเราเสร็จละ ลุคนี้เขาปัดคิ้วตั้งๆเองเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องเขียนคิ้วหนักอะไรมากมาย ตอนนี้เก็บอายไลเนอร์นิดหนึ่ง อันนี้มันไปซ้ำ
จะไม่เข้าอยู่แล้วยังดีอายเขาเปิดทางอายคนนอกสายตาเจ้าบ่แค่บ่สนอายมันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตนเมื่อนำเขาว่าค เฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้ามาเฮ็ดให้
ไม่ปัดคิ้วแบบเขาแค่เหมือนกับใช้มาสคาร่าปัดเพราะนั้นนินจะใช้อันนี้ทาแค่โค้งนิดหน่อยพอแล้วนินก็จะ ใช้มาสคาร่านะคะ อันนี้เลย ปัดคิ้วให้ขึ้นไปเลย
ใจอาย ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินกองแฟนน้องกองแกงมาน้องมะเร็งมา
คิ้วง่ายต้องกันคิ้วให้มันเป็นรูปนี่คิ้วนี่เริ่มไม่เป็นรูปแล้ว
ใจ
จะใหญ่ไปหน่อย แต่ลุคนี้คิ้วเขาก็ใหญ่อยู่นะ โอเคได้ละนะคะ เราก็นี่ก็จะใช้สีเดียวกันเลยกับอายแชโดว์นะคะปัด เราไม่ต้องไปกังวลนะคะว่าเราแบบไม่แต่งหน้าสีนี้เราไม่มีไม่มีอายแชโดว์ต้องทำยังไงนะคะ ไอ้ไม่มี blush on นะคะเราก็ใช้ แปรงใหญ่ไป เราก็ใช้ไอ อายแชโดว์ได้เลยนะคะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าใครทาตาสีฟ้าก็อย่าไปใช้ blush on สีฟ้าปัดแก้มนะคะใช้สีชมพูอ่อนก็พอ นี่นะคะลุคนี้เขาจะแบบ ทุกอย่างมันชี้หมดเพราะฉะนั้นโอ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะปัด ให้เป็นแนวนี้ สิบนาทีจะเสร็จทันไหมผมยังไม่ได้ทำเลย
ทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน ดูมันมีความสุข โอ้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  กะห้ามสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดความรัก ให้ตายไปจากใจ เขียนให้คักคักบ่ เธอโดยที่
โอ้ยหัก
ทั้งใจ ไม่เอา ฉันมันก็เหมือนแค่ฉันเป็นทาส มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจ แบกรับไม่ไหว
ผม วันนี้เราจะแถมทำผมให้ด้วยนะคะ นี่เนื่องจากผมเนี่ยเป็นผมที่หยิกนะคะ ที่การเซ็ตผมหยิกนะคะที่ทุกคนเห็นทุกวันนะคะ ไกลๆหน่อย ไม่เคยใช้หวีนะคะ ใช้เอลซับใช้น้ำมันก่อน บำรุงเส้นผมนะคะ จริงๆไม่ต้องทาตัวก็ได้นะมันก็ได้อยู่นะมันโดดมาต้องไปดูแสงข้างนอกมันโดดมา มานี่นี่ทำผมทรงนี้ ตอนนี้ห้องเละมาก เออก้าวครึ่งหัว สำหรับสาวผมหยิกนะคะสาวใต้นะภูมิใจไว้นะผมสวยนะไม่ต้องดัดนะ ผมไม่แห้ง เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะสาวๆคนไหนที่มีผิวสีแทนนะคะ แล้วไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงเอาเคล็ดลับนิมไปใช้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจพิมมี่นะคะ ยาบำรุงภายในของผู้หญิงนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ชอบปวดท้องประจำเดือนนะคะ หรือประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องช่องคลอดไม่ฟิตนะ แล้วช่องคลอดมีกลิ่นนะคะ สนใจ inbox มาได้เลย แล้วก็ถ้าต้องการถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ว่าทานได้ไม่ได้ยังไง inbox มาถามได้เลยนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาท ในกล่องมี สามสิบ เม็ดนะคะ นี่ ทานเอง เม็ดสีฟ้าอีกนะคะ ในหนึ่งแผงมี สิบ เม็ด ในหนึ่งกล่องมี สาม แผงนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจ inbox มาได้สอบถามข้อมูลได้นะคะ เดี๋ยวนิมไปก่อนนะคะ เสร็จทันเวลาพอดีเดี๋ยวเพื่อนทิ้งนะคะ เดี๋ยวตกรถ ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ